สวัสดีครับพี่น้อง ทางฝั่งลาวบองโอนกัมพูเชีย แล้วก็จากต่างประเทศนำด้วยครับผม <laughs> พบกับป้าหมีกินแซ่บช่อง PARMEE Channel นะครับผมโอ้โหนี่เลยครับผม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ลูกชิ้นเพียวๆโอ้โห ถ้วยเบลิ่มเทิมเลยครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะครับผม แซ่บ มาบางปอน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นบ่าไอ้ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น บ่านี่
ชิ้นเนื้อ
ไอ้ ลูกชิ้นอ่ะบ่ามอฮบตรงนี้เนี่ยอันนี้เส้นไอ้มาม่าเส้นมีเนาะบ่า Okay, so my friends come to eat together. This one the noodle soup. Oh, that's very good to eating. And also doesn't have anything now, especially this one. Just have only this one. <laughs> And also we have the bitter melons. And also the this one, the chilies frying also. Yes. Okay, so come to eat together. <laughs> แซ่บครับผมอันนี้แซ่บยังทางบอทานซิม มื้อนี้มะระคู่ใจเป็น มะระไงนะครับผม แบบร้อนเลยนะครับผมเนี่ย ควันขโมง ถ้วยบลึม <laughs> โอเค ลุยเลยนะครับผม นี่เลยโอ้โหควันขโมงเลยครับผม <laughs> สุดยอดเข้ากัน
อิหยัง ทุกอย่าง
อันนี้มันเตะอ่างบ้างพริกยาง นี่เลย อันนี้ลูกสดๆเลยครับผมเก็บจากต้นเลยครับ แซ่บครับผม ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับพี่น้อง อันนี้มีแต่ลูกชิ้นเลยครับผมโอ้โหแซ่บครับ ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นเนื้อแท้ๆครับผม มะระสดๆออกจากสวน นี่เลยครับผม <laughs> แบบเนื้อมันนุ่มหอม เวลา ทานกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเข้ากันครับผม แซ่บครับผม ร้อน <laughs> จนเหงื่อแตก อันนี้รสชิ้น เหมือนเอ็นด้วยฮะกรอบกรอบ อันนี้เหลือแต่เส้นสั้นๆ เม็ดเต็มเลยครับผม เต็มปากเต็มคำ อื้อหือ นี่เลย <laughs> ถ้วยเบ้อเริ่มมาครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ